ชุดสีเหลืองเหมือนจีวรพระเลย ทำไมจีวรพระเขาไม่ปักเพชรอย่างนี้มั่งไม่รู้นะโยมเนาะ แหมหลวงพี่ก็ เตรียมซองให้พระครูด้วย ตบรางวัล โยมใครจะให้รางวัลเตรียมสตังค์ไว้นะ คนละ100คนละ20ปีหน้าจะขอเมียแล้ว
จัดแจงแต่งกาย พายชุมพล จัดแจงแต่งกาย พายชุมพล ปลอมตน เป็นมอนไม้ ดูคม สัน เอ้ยเอ้ยโอ ละนายโอ ละนายหน่อยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเจ้า เอ้ยนุ่งผ้า ตามกรุก ของรามัน นุ่งผ้าตามกรุก ของรามัน ใส่ เสื้อลงยัน ยอมฟานยา เอ้ยเอ้ยโอ ละนายโอ ละนายหน่อยเอ้ย เอ้ยเจ้า เอ้ย การแสดงชุดนี้อยู่ในบทละครเรื่องขุนช้างขุนแผน ในฉากที่พลายชุมพล โดยการไล่ลำของพระเอก วัยเพียง15 ปี 15 ปีแต่เป็นหัวหน้าคณะแล้วนะจ๊ะ เอาฝากกันไว้ด้วยช่วยกันเชียร์กันแล้วกันครับพระเอกศรทองจันทรา หลานชายของดาวยั่วชื่อดังจากนครสวรรค์โอบะเชฟบัก ขอผูก ลาพระเกียรติ ของอาจารย์ ขอ ผูกพระเกียรติ ของอาจารย์โอมอ่านเสกคง ลงผาดนาย โอ ละนายโอ ละนายน้อยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยเจ้าเอ้ยชาติตะกุดโทนทองเอ้ยของบิดา ชาติตะกุดโทนทองเอ้ยของบิดา โอ ภาสีทับทิมริมขิด ทองเอ้ยเอ้ยโอ ละนายโอละนายน้อยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเจ้า เอ้ย วันนี้ดีเจกิตครับนำมาเป็นถือว่าเป็นของขวัญ วันเกิดให้แก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ นำน้องเบส พระเอกผู้นำทีมงานหัวหน้าคณะวัยแค่15 ปี หลานชายแท้ๆของดาวยั่วชื่อดังจากนครสวรรค์ในครั้งอดีตนั่นคือโอบะเชฟบัก คือหอบสัตโร ชนะชัย แล้วเธอหอบสัตโร ชนะชัย เหมือนสมิงอ่อน ใหม่ ดูไว้ ว่องเอ้ยเอ้ยโอ ละนายโอ ละนายหน่อยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเยเจ้าเอ๋ยคุณแผนขี่สีหมอกเอ๋ยออกลำพอง คุณแผนขี่สีหมอกเอ๋ยออกลำพอง ชุมพลขึ้นเพลียวพยอง ดำโย ทายเอ้ยโอ ละนายโอละนายหน่อยเอ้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 ยเจ้า เอ้ย
ท่วงท่าท่าดำนั้น สวยสดงดงาม นานๆครั้งจะได้ดูนะโยมเนาะ เสียงสตังค์นะโยมให้รางวัล
ก็ฝากไว้ด้วยครับช่วยกันเชียร์สำหรับพระเอกศรทองจันทา พระเอกหนุ่มน้อยน่ารักวัยเพียง15 ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่โรงเรียนพิจิตรพิทยาคมครับ
วัยกำลังหน้าเลยโยม กำลังน่ารัก
น่ารักนะ
พระนี่พูดมากพุ่งเหลามาหาพอดีมั้ง
วันนี้ดีเจกฤตครับนำมาเป็นของขวัญ ถวายให้แก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าอาวาส ในวันดีวันนี้ครับ
แดดร่มลมตกเลยโยม นี่ ลำถูกแบบเป๊ะเลยโยม
ไปแล้วนะจ๊ะแม่จ๋า เสียงปรบมือเป็นกำลังใจสัก